มีเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้นในหุบเขาไฮซูอันลึกลับตั้งแต่ยุค 50 ผู้คนเริ่มเปรียบเทียบมันกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันโด่งดัง แต่พวกมันคล้ายกันจริงหรอ มันเริ่มขึ้นเมื่อเครื่องบินหายไปที่นั่น และยังไม่มีใครอธิบายสาเหตุได้ พวกเขาค้นหาทั่วทั้งพื้นที่ แต่กลับไม่เจอซากของเครื่องบินเลย และลองเดาสิ ไม่มีใครได้รับข้อความ SOS จากเครื่องบินเลย ยิ่งไปกว่านั้น ในปีเดียวกัน ก็มีนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นมากมายหายตัวไปในหุบเขาแห่งนี้ และไม่มีใครเจอพวกเขาอีกเลย เมื่อพูดถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เราเชื่อมโยงต้นเรื่องของมันเข้ากับการหายตัวไปอย่างลึกลับของเรือและเครื่องบินได้ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1945 เครื่องบิน 5 ลำและคนบนเครื่อง 14 คนหายไปที่นี่ในขณะที่กำลังฝึกซ้อมตามปกติ แม้แต่การสืบสวนอย่างละเอียดก็ระบุสาเหตุของการหายไปไม่ได้ แต่ยังไม่จบแค่นั้น ระหว่างปี 1945 ถึงกลางยุค 80 เครื่องบินเล็กอีก 25 ลำได้หายไป ขณะเดินทางผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ไม่เคยมีใครได้เห็นพวกมันอีก และทีมค้นหาก็ไม่เจอชิ้นส่วนของเครื่องบินเหล่านี้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ใช่ผืนน้ำแห่งเดียวที่ทำให้เรือหายสาบสูญ ในมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้ประเทศญี่ปุ่น มีผืนน้ำอันตรายซึ่งได้สมญานามว่าทะเลปีศาจ เรือที่หายไปที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือเรือตรวจการประมงที่หายไปในปี 1953 บนเรือมีลูกเรือ 31 คน และนักวิทยาศาสตร์ซึ่งกำลังตรวจสอบเกาะภูเขาไฟที่เพิ่งก่อตัวขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนี้และทุกคนบนเรือ ผมว่าเราคงไม่มีทางรู้ เพราะไม่มีใครเคยเจอเรือหรือลูกเรืออีกเลย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยหลงเหลืออยู่เลยด้วยซ้ำ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1911 มีขบวนรถไฟที่มีกำหนดออกจากสถานีรถไฟในกรุงโรมเพื่อไปยังเมืองมิลาน คงไม่ต้องบอกนะว่าผู้โดยสาร 106 คนไม่เคยไปถึงที่หมาย และไม่มีใครพบเห็นพวกเขาอีกเลย เกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้และรถไฟล่ะ พวกเขาหายไปตลอดกาลงั้นหรอ ดูเหมือนว่าบางคนจะไม่ได้คิดว่าอย่างนั้น เมื่อใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง รถไฟควรจะผ่านอุโมงค์ยาว มันเข้าไปแต่ไม่ได้ออกมาจากปลายอีกด้านของอุโมงค์ ไม่เหลือร่องรอยของรถไฟอยู่เลย ราวกับว่ามันหายวับไปจริงๆ เจอผู้โดยสารแค่2 คน แต่ในตอนนั้นพวกเขาก็ไม่ค่อยสบายนัก และพวกเขาก็เล่าเรื่องที่ฟังดูไม่มีเหตุผลเอาซะเลย พวกเขาพูดถึงหมอกหนาทึบที่ทำให้พวกเขากระโดดออกมาเพราะรู้สึกกลัวมาก 15 ปีต่อมา มีข่าวลือสะพัดเรื่องกลุ่มคนอิตาลี 104 คน ที่จู่ๆก็โผล่มาในเม็กซิโกซิตี้ พวกเขาอ้างว่าได้เดินทางทางรถไฟจากกรุงโรม ถ้านี่ยังไม่แปลกพอ เรื่องนี้ดูเหมือนจะมีรายงานมาตั้งแต่ปี 1845 หรือ 66 ปีก่อนที่รถไฟจะออกด้วยซ้ำ แน่นอนว่าในตอนนั้นไม่มีใครเชื่อคนเหล่านั้นจริงๆ แต่คุณก็คงอดสงสัยไม่ได้ว่า พวกเขาเดินทางข้ามเวลาผ่านอุโมงค์ในโรมจริงๆ หรือมันเป็นแค่ตำนานเมืองอีกเรื่อง คุณคิดว่าไง อาณานิคมที่สาบสูญเป็นเรื่องราวของปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1500 กลุ่มคนจากอังกฤษได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอาณานิคมบนเกาะโรอาโนกนอกชายฝั่งนอร์ทแคโรไลนาในปัจจุบัน แต่ในไม่ช้า พวกเขาก็รู้ตัวว่ามีเสบียงไม่เพียงพอ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ผู้ว่าการอาณานิคมเลยตัดสินใจกลับไปอังกฤษเพื่อขนเสบียง เขาจากไป 3 ปี และเมื่อเขากลับมา เขาก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ ไม่มีอะไรเลย ประชากรทั้งหมดของอาณานิคมหายไป สิ่งเดียวที่ย้ำเตือนถึงอาณานิคมนั้นคือคำคำเดียวที่สลักอยู่บนต้นไม้ จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้น รวมถึงความหมายของคำที่ถูกสลักไว้ด้วย ประภาคารที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ควบคุม คุณอาจคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ แต่ฟังผมก่อนนะ เกาะแฟลนแนนตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ ไม่มีอะไรน่าสนใจบนเกาะนัก ไม่มีอะไรมากไปกว่าก้อนหินและหญ้า แต่ที่นี่มีประภาคารชื่อดังซึ่งซ่อนความลับดำมืดไว้ ในปี 1900 ผู้ดูแลประภาคารทั้ง 3 คนได้หายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่มีใครพบเจอพวกเขาอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมาเกาะก็ถูกทิ้งร้าง ประภาคารเปลี่ยนมาใช้ระบบอัตโนมัติในยุค 70 รายชื่อสถานที่แห่งการหายสาบสูญจะสมบูรณ์ไปไม่ได้เลย ถ้าไม่พูดถึงป่าลึกลับที่ตั้งอยู่ในทรานซิลเวเนีย ภูมิภาคในโรมาเนีย และมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเคานต์ดราคูล่าผู้โด่งดังหรอกนะ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นอยู่ มันชื่อว่าป่าโฮเอีย และเป็นสถานที่ที่มีปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดามากมายเกิดขึ้น นอกจากผู้คนจะหายตัวไปจากที่นี่แล้ว ก็ยังมีบางคนได้ยินเสียงแปลกๆมากมาย ตั้งแต่เสียงผู้หญิงไปจนถึงเสียงกระซิบ บางคนอ้างว่าได้เดินทางข้ามเวลาผ่านต้นไม้ที่น่ากลัวในป่าโฮเอีย พวกเขาบอกว่าพวกเขาข้ามเวลาไป 2-3 ชั่วโมงก่อนที่จะกลับมา ทางหลวงเยลโลเฮดเป็นถนนที่ทอดยาวในรัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา ส่วนหนึ่งของถนนได้รับความสนใจอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่ยุค 60 เพราะการหายตัวไปอย่างลึกลับ เหตุการณ์เหล่านี้ถูกเรียกว่าทางหลวงแห่งน้ำตา ไม่มีคำอธิบายที่มีเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงหายตัวไปที่นี่ ที่แปลกกว่านั้นคือคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นหญิงสาว พื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่ทอดยาวเหนือทะเลทรายและเทือกเขาเซียร่าเนวาดาในรัฐเนวาดาได้รับความสนใจค่อนข้างมาก เนื่องจากการหายสาบสูญที่เกิดขึ้นในปี 2007 กะลาสีเรือ นักบิน และนักผจญภัยผู้ชื่นชอบการทำลายสถิติชื่อสตีฟ ฟอร์เซตได้บินมาที่นี่ด้วยเครื่องบินเล็ก แล้วก็หายตัวไป พวกเขาค้นหาสตีฟอย่างจริงจังอยู่หลายเดือน แต่กลับไม่พบร่องรอยของเขาหรือเครื่องบินเลย 1 ปีต่อมา ในที่สุดปริศนาเกี่ยวกับชะตากรรมของฟอร์เซตก็คลี่คลาย เมื่อนักปีนเขาพบบัตรประจำตัวของเขา และต่อมากลุ่มค้นหาก็ค้นพบซากเครื่องบิน ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุดในโลก แต่อุทยานแห่งชาติโยเซมิตีมีความลับดำมืดของมันอยู่ แม้จะสวยงามและมีสัตว์ป่าชุกชุม แต่ก็มีคนสูญหายถึง 45 คนในที่แห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา บางทีเราน่าจะถามหมีท้องถิ่นดูนะ พวกมันอาจจะรู้ก็ได้ มีแม้กระทั่งเรื่องราวของผู้คนที่หายไปจากส่วนหนึ่งของอุทยานและไปโผล่อีกส่วนหนึ่ง แต่นี่ก็ไม่ได้หยุดผู้คนกว่า 3 ล้านคนที่มาเยี่ยมชมอุทยานแห่งนี้ในแต่ละปีให้เดินเล่นไปทั่วได้ เมื่อใดก็ตามที่เรือจม อย่างน้อยคุณก็คาดหวังที่จะเจอชิ้นส่วนของมันที่ก้นทะเลใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ใช่แบบนั้นถ้าคุณเดินทางผ่านทะเลสาบซูพีเรีย มันอยู่ตรงชายแดนของสหรัฐอเมริกากับแคนาดา และมีชื่อเสียงเนื่องจากมีเรือจำนวนมากมายหายไปที่นี่ แน่นอนว่าอาจเป็นเพราะลมพายุ แต่นั่นก็ไม่ได้อธิบายว่าทำไมเรือบางลำถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่มีใครพบชิ้นส่วนแม้แต่ชิ้นเดียวที่ก้นทะเลสาบ แต่มันก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากในแต่ละปี พวกเขามาเพื่อดำน้ำลึกและดูซากเรือบางลำที่ยังคงนอนก้นอยู่ ก้นทะเลสาบนี้ยังมีซากเรือ SS Edmund Fitzgerald อันโด่งดัง ในตอนที่มันออกเดินทางเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1958 เรือลำนี้เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในเกรทเลคของอเมริกาเหนือ และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจมในบริเวณนี้ด้วย ซึ่งเหมือนกันกับเหตุการณ์อื่น สาเหตุที่ทำให้เรือจมก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่